เอากราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องไทยอีสานบ้านเฮาทุกคนนะครับเด้อมื้อนี้ครับพ่อครับลุงโบคือเก่านั่นแหละครับลุงโบจะพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งการลงจับปลาครับผม มื้อนี้น้ำหลากครับผมอยู่ทั้งอำเภอเพ็ญครับลำน้ำเพ็ญวาสันพี่น้องเอา อยู่ในอำเภอโตอำเภอเพ็ญนี่ล่ะพี่น้องจังหวัดอุดรธานีวาสันว่าเอาเบิ่งกันครับผมเป็นจังไดวาสันหมานบ่วาสัน เอาเบิ่งกันครับผม ขันได้ยินเสียงเฮียยามใดเราก็เหลียวหน้าเหลียวหลังอยู่ว่าสั่นพี่น้อง มันมา
นาเลี้ยว
สั่งมาว่าเขาสะดุ้งเฮาแท้ว่าสั่นว่า <laughs>
เขาเจ้าของเพิ่นมันบ่มาเขาของเจ้าของมัน
มันเป็นจังไดสะดุ้งเฮามันบ่หมานมันคือจังได
มันบ่คุ้นหน้าคุ้นตาไหมค่ะ
มันบ่คุ้นหน้าคุ้นตาเนาะพี่น้องเนาะเอา จังซี่ล่ะครับผมหาอยู่หากินมันต้องคุ้นหน้าคุ้นตากันว่าสั่น <laughs> ปลาก็สิเข้าสะดุ้งว่าสั่นว่า เอาเบิ่งกันเรื่อยๆพี่น้อง เอาผู้นางเฟียก็มีของแก่แล้วนั่นแหละครับมะขามเปียกว่าซ่าน <laughs>
กำลังใจ
ผู้ให้กำลังใจพี่น้องเอาเนี่ยคือบรรยากาศครับอบอุ่นครับหาอยู่หากินแบบคนอีสานบ้านเฮาพี่น้อง
ตาเต็มใจ
จังซี่แหละครับผมหาอยู่หากินกันครับผม น้ำมากก็แบกสะดุ้งแลนไซเลยครับว่ามันแบกสะดุ้งแลนหนีเลยครับ <laughs> ให้มันมาโหลดน้ำว่าซ่านพี่น้อง เอา เสร็จแล้วครับผม พวกนะครับสะดุ้งมุนก็ตักเอาตักเอาครับผม
น้องพี่น้องหลาน
บ่มันเขาเต็มสะดุ้งแล้วบ่แม่มัวแต่คุยอยู่อั่น เอา บ่มันเขาเต็มสะดุ้งแล้วบ่
ว่า
แม่น
นอนเลยนี่เนาะค่ะเนาะ
เฮ้ย
มานอนอูละบาด นอนอ่อนโตนนะลูกหลานเด้อ
มามามา
มาเด้อ
มาสี่ห้าตัวโอ้ย
อิ๊ว
บัดข้าเจ้าคือเขาเป็นกอบเป็นกำเขาคือบ่เขานำมูในว่าสันว่า มันเป็นจังซี่แหละพี่น้อง
สะดุ้งซื้อร้านใดเนาะนี่มันคือบ่หมานป่า
สะดุ้งไปซื้อร้านใดร้านนี้แสดงว่าร้านนี้บ่หมานครับสะดุ้งบ่หมาน
บ่หมาน บ่หมานป่าร้าน
นี่แหละครับสะดุ้ง อื่นหมานหมานมีสะดุ้งเล่าบ่หมานสะดุ้งเดียวว่าสั้นพี่น้อง เป็นตะนายเนาะไปซื้อร้านใดเนาะอยู่ในอำเภอเพ็ญบ่ ซื้ออยู่ไสอยู่อำเภอเพ็ญหรือในเมืองอุดร
ซื้อในเมืองอุดรย่างไก่ค่ะ
ในเมืองอุดรนะพี่น้องเด้
ปกติคนหมานอยู่นี่แต่ว่าสะดุ้งคือบ่หมานนะหมู่
อ ซื้อว่าร้านไหน สิบ่ไป
จ้าจำร้านบ่ได้
แสดงว่าบ่มัน
บ้านซาหาบ้านลือมันมานี่บ่ได้จนเจ้าของมาก็เป็นจอไรบับจังซั่นบัด
ว้ายสั่งว่าแต่พี่น้อง หมาหรือหมา
เป็นสาวเลยใจก่อน โอ้ยปลาลี่เนี่ยก็เนาะปลาลี่เนาะ
<laughs> เอา นี่แหละครับผมคึกคักครับพี่น้อง สุดยอดครับผมสุดยอดครับบรรยากาศจังสี่พี่น้องหาเบิ่งยากครับ อันนี้ก็ครั้งแรกที่ทางทีมงานไทยอีสานบ้านเฮาได้มาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกัน ครั้งแรกครับผม ลำน้ำเพ็ญ ว่าสั้นอยู่อำเภอเพ็ญเนี่ยพี่น้อง มา สะดุ้งอื่นบัดหมานหมาน
โอ้ แกงแต่เนาะบาท
โอ้ยสองตัวสามตัวก็เต้นออกให้เล่าเนาะเป็นแต่สร้างเนาะโอ้ยแล้วก็พ่อได้อยู่ได้กินของเราอยู่
เป็นนางเอก
ให้เป็นนางเอกแนวว่าซานพี่น้องเอ้ย
เป็นตัวกองง่วงคุณ
เป็นแต่ตัวโกงหลายก็บ่ดีว่าสั้น
ถือมาแล้วนี่ก็บ่ได้เราถือมาแล้วนี่ก็โอเคเลย
สำนี้เราก็ดีใจครับผมสำหรับสะดุ้งล้านนี่บ่หมานอย่าไปเด้อว่าซานพี่น้องเอ้ยอย่าไปซื้อเด้อสะดุ้งล้านนี่ครับผม ร้านนี้ร้านไหนเราบ่บอกครับเราบ่บอกว่าสั่นว่า เอาเสี้ยนเบ็ดเราก็มาว่าสั่นเอาพ่อใดบ่เสี้ยนเบ็ด โอ้เต็มของอาญะเลยว่าซานพี่น้องเอ้ยหมานกันสู่คนว่าซาน เอา จังสี่ล่ะครับหาอยู่หากินครับผมเอา เยี่ยมยกนิ้วโป้ให้พร้อมพลว่าสั้น เอา พอได้อยู่ได้กินครับผม จังสี่ล่ะครับผม ให้กำลังใจกันไปครับผมหาอยู่หากินครับ ปลากระบ้อนอยู่เรื่อยๆนี่พี่น้องปลาตัวน้อยครับ ปลาตัวน้อยหลังจากพายุบัวลอยไปแล้ว ปลาก็เริ่มบ้อนแป้วแซวซะเลยครับเป็นแพร่เลยครับพี่น้อง เอา
ตัวใหญ่มันลอยไปน้ำบัวลอยแล้ว
ตัวใหญ่มันไปน้ำบัวลอยครับเหลือแต่ไข่หวานพี่น้อง
ไข่หวาน
<laughs> เอามาเบิ่งกันพี่น้อง
อายเพิ่นนี่
นั่นน่ะมีปลาเต้นอยู่พี่น้องเอามาโอ้ยปลามักกล้องตัวนี้ปลามักกล้อง เอา
อยากเป็นดาราให้เพิ่น
ปลามักกล้องพี่น้อง บ่ได้ธรรมดาเด้ครับเอาเฮาไปสักเยอะน้อย
น้ำนิ่งไหลลึก
น้ำนิ่งไหลลึกครับผม
หน่อยซะเนาะ
มันไหลลึกหลายครับ เอา ขัดจักหยับมุมให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นกัน ปลาป่าปีนี้มองมันหายากก็หายากยากนี่พี่น้อง มองใดที่มันหาง่ายมันก็หาง่ายง่ายครับผม เอา ได้ยินได้เสียงบุ้ยทั้งบุญเราได้หลายพี่น้องเอ้ยเอา จังซี่แหละครับ ดีใจน้ำพี่น้องกับ พ่อได้มาคุยกันโอ้ยพวกน่ะห้องแซวสะเลยพี่น้องเอาจิตนำไปเบิ่งกับผมแล้วห้องนี่ยังเหยียบงูบ่แมนครับปลาเขาสะดุ้งพี่น้องเอา
ได้โชคๆมันหมานกันทุกคน
เอาเบิ่งกันพี่น้อง
มาไกลมาไกลก็ได้
เอาเฮากะสิเบิ่งจังหวะสุดท้ายของคลิปนี้พี่น้องโอ้ยเพิ่นห้องอีหยังน้อ เอามา มาเบิ่งกันพี่น้อง มาเบิ่งกันครับ มาบ่แตกแซวซาบ่ บ่แซวซาพี่น้อง เอา ก็ยังเห็นตัวปลาครับผม สวยๆ ครับ สวยๆ ครับ สุดยอด ขอบคุณอีแม่หลายๆ ครับผม เอา พบกันคลิปหน้าเลยพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ